ยอะไรเนี่ย
ข้าน้อยแต่งงานแล้ว
แต่ฮูหยินท่านเสียชีวิตไปแล้วเมื่อ3 ปีก่อนนี่ ไม่มีนางแล้ว ท่านก็จะไม่แต่งงานอีกเลยเหรอ
ไอ้นี่ยังอินอยู่นะ กูเยส หัวหน้าแก๊ง กูเยสเดินนำใหม่เฮียลุงเด่นกูไงอ่ะเท่ปะ เยสบอกมือเยส ยังหล่ออ่ะ นี่วันนี้ผมก็ไปนะแต่อยู่คนละโซนมั้งแต่ก็ไปอ่ะเพราะงานมันอยู่คนละชั้นกันอ่ะ ผมอยู่ ดีโมไงลุงเด่นอยู่อีกชั้นหนึ่งมั้งแต่ว่าแบบเกือบได้เจอกันอ่ะไม่ได้เจอหรอก อยู่คนละบูธ เฮ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ยครับผม สาเหตุที่ผมไปโรงเรียนสายนะครับผม อาบน้ำเป่าผมเสร็จนะครับ ตื่นตี 5นะครับ อาบน้ำเป่าผมเสร็จ 6:20แล้วดูท้องฟ้าครับ โอ้ แล้วรถผมมันต้องวอร์มเครื่อง5 นาทีครับผม เราจะโดนตีนหรือเปล่านะครับ 6:20นะครับ คือบ้านผมเนี่ย
ไม่มีเฮียเลยคือจะแอคว่าเออกูมีบิ๊กไบค์ประมาณนี้
ห่างจากโรงเรียนประมาณ20 โลนะครับ
คือคอนเทนต์เนี้ยไม่มีอะไรเลยคือจะแอคว่ากูแบบ
ไปกลับ 40 โล
กูมีนะ R1 อะไรเงี้ย
แล้วผมต้องทำแบบนี้นะครับตอนเช้าแล้วผมเสือกใส่ท่อกระป๋องนะครับผม
R15 อะไรเงี้ย อ๋อแอคด้วยอ๋อท่อ SC ด้วยแอค
ตีนจะลอยมาหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
อ๋อแอคว่าแบบ ท่อดัง แอคเลย คือจะแอคไม่ใช่หรอก แอครถไม่มีอะไรเลยอ่ะ คอนเทนต์เนี้ยคือจะแอคอะ แอคสาวว่ากูมีบิ๊กไบค์อะแต่ สนุงสไนแม่ก็ไม่เก็บนะ รถยี่ห้อเฮียอะไรยามาฮ่าปะยามาฮ่าน่าจะเป็น R15 ปะตัวแรงด้วยนี่ แต่ฟังจากเสียงท่อแล้วน่าจะสูบเดียวเปล่าหรือสองสูบ ดูไม่ค่อยแรงเลยอ่ะน่าจะโดนเวฟแซงนะถ้าทรงเนี้ย โดนเวฟแซงอ่ะ ดูไอ้เจ๊กดิดูไอ้เทว รั่วเลยเฮียปัญหาทำนะเด็กอ่ะ
กูต้องมาดูสองคนนี้เล่นกันอีกแล้วเหรอ
Why Shadow เบอร์ เปลี่ยนเลยอะไรอ่ะ เบอร์มาดิ เบอร์มาดิ โว้ว วู้ฮู้ เฮ้ยใครที่คนดูตัวไหนที่มึงเบียวแบบจะเอาในโลกการ์ตูนอ่ะมึงมาดูนี่ก่อนนะ มึงกลับมาดูนี่ก่อนนะน้องไอตัวไหนที่จะเบียวเอาตัวการ์ตูนใน FiveM มามึงเลิกปัญญาอ่อนได้แล้วแล้วมึงมาดูวันนี้ โอ้เจ๋งวู้ ไว้ดิ โอ้พอละเห็นไหมด่า
ไอ้กูลูกชักนม OC ขับ R35 ฟังนะ พ่อกูขับ R35 ชีวิตจริงกูขับซีวิก
มันจะไม่ตายหายเหรอ อะไรอ่ะ เฮียอะไรอ่ะ ปะไอสัตว์ปะ กูแบนแม่งด้วย เฮ้ยแท็กมาทำเฮียอะไรอ่ะ เฮ้ย ลูกไอเปิงนี่ว่ะ โอ้เจ๋ง โอ้เจ๋ง อะไรอ่ะ
คุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผม
ฮะ
ก็ผมเต๋า GG นะครับ หน้าตาก็
กลับไปดูอันนั้นดีกว่า ขอรู้ไหม <coughs> โอ้เจ๋งเอ้ยตี เอา เรียนรู้ที่อะไรล่ะ โอ้เจ๋ง กิ้ว นี่ไม่รู้ไอ้บอลนี่หว่าไอ้เหี้ย แจ่มเกิน โอ้เจ๋ง ต้องไปคุยกับพ่อตาบอลหน่อยละ หลังจากนี้นะ ขออนุญาตคุยกับพ่อตาบอลนะอันนี้
Bounce when she walk, bounce when she walk, clap when she walk, clap when she walk, clap when she walk.
ตัวเล็กสเปคใครเฮ้ยกูจะดู FiveM มึงแท็กอะไรมาเนี่ยเฮ้ย กูจะเบียวในโลกการ์ตูนแท็กอะไรมา
ข้าขอถามเจ้า กวนอูเป็นแม่ทัพที่เจนศึก
โอ้ หนักเลย
ไม่เคยแพ้ใครมาก่อน เจ้าไม่กลัวเขาหรือยังไง
โอ้โหเย็ดเย็ด
กวนอูเป็นมนุษย์ ข้าก็เป็นมนุษย์ ถ้ามันจะใช้ดาบ ข้าก็มีดาบให้ใช้
เนี่ยมึงเรียกหัวกะทิให้ได้อย่างแก๊งกูได้ไหม เต่าเพื่อนรัก เอาตัวโง่มาเป็นผู้นำอ่ะแก๊งมันคงจะเจริญพี่ลึกอ่ะ อะไรยังไม่เปิดสักทีอ่ะเฮ้ย เฮ้ย เฮีย
นี้ค่ะคุณบางบอลเราคิดว่าเราจะสามารถเอาชนะทางด้านของเลดคิงได้ไหมคะ
ผมให้สัก 80% แล้วกันครับ แต่จุดประสงค์ที่ตีเนี่ยผมไม่ได้ตีเพื่อชนะผมจะตีให้จนกว่าของเขาจะหมดครับเพราะผมมั่นใจว่าทรัพยากรของผมเนี่ยมีมากกว่า หลายเท่าครับหลายเท่ามากหลายเท่ามากคนละขั้วเลยครับ
โหลเพื่อนบัตรประกันไม่มี
พิมพ์ไปอยู่ตรงนู้นก่อน
ไอ้เหี้ยทีมที่มันหามากนึกว่ากูดูสองตัวมันอย่างโง่อะ ที่มันอุ้มแล้วก็ไปติดกันตรงซอกเขาแล้วขึ้นเขาไม่ได้มันดูแล้วแบบวุ่นหงิดอ่ะ ที่ถ้าเป็นเด็กในแก๊งกูน่าจะด่าพังอ่ะที่อย่างมึนอ่ะ
เธอเป็นไรอ่ะ
มึง ไอ้สัตว์มึงเล่นกับใคร
เล่นอะไรแค่พา
มันเข้าแก๊งง่ายแล้วทำไมมันจะต้องดูแลตอนกูอยากได้ของมึงดูแลกูไหมมึงให้อะไรกูไหมฮะ
แค่เข้าแก๊งเอง
แล้วยังไง
เขาแค่มาขอเข้าแก๊ง
รอไอ้สัตว์
อะไรอะไรเนี่ย
เพื่อนคนนี้มันไหนจะเลิกสันดานนี้
เดี๋ยวขึ้นไปเราไหนไม่ไปมาส่งเพราะผมไม่ให้มาซัดกูต่อนะเพื่อน
อะไร โอ้โคตรจีนอ่ะ
ไม่เอาอ่ะ
หนุ่มหล่อโอเค ปัญญาอ่อนอะแท็กมาทำไมอะไรเงี้ย
เฮียเฮีย เป็นไงเป็นไง
อะไรมันมีอะไรแค่ตกใจอ่ะขออีกที อ๋อหมายถึงโทนเสียงนะไร้สาระ รอหอยแยะไอ้นี่ ถ่ายรอหอยแยะ ไม่มีเพลงอะไรเนี่ย โอ้ บึมบั่มโอ้ไปดีกว่า วิ ไปสิเฮีย
ไอ้เหี้ยล่วงสองไอ้สัตว์มาดิ มาดิเหี้ยมาดิ ไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไร เลิกโง่กี่โมงอะเพื่อนคุณอะ
ไอ้เหี้ยนี่อย่างเบียวไอ้เหี้ยดูมันแต่งตัวเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่กูจะรั่วเบียวจัด
ไม่ดูตัวเองเนาะ
ขาวเหรอน้อง
ไม่ดูสภาพตัวเองอะเอาสูตรแก๊งไปลงอะเป็นยาวอ่ะ
เบียวไอ้เหี้ยดูมันแต่งตัวเนี่ย ไอ้เหี้ยนี่กูจะรั่วเบียวจัด
ด่าตัวเองปะเนี่ยไอ้เหี้ย ด่าตัวเองปะเนี่ย เข้าตัวเองนะ ไอ้ขิงบ้าไอ้เวนไอ้ขิงบ้าใช่ขิงไหม เรียบร้อย ผมโคตรโชคดีอ่ะเกณฑ์หน้าผมป่วยเป็นไทรอยด์อ่ะมีใบแพทย์ไปเลยไม่ต้องยัดใต้โต๊ะเลยอ่ะ โคตรดีอ่ะ ป่วยพอดีไอ้เหี้ยตอนนั้นอ่ะ เป็นไทรอยด์พอดี รักษาหลายปีกว่าจะหายอ่ะ
ทำเบ้ไหม
พี่ต๊อดเอากล้องใกล้พี่กล้องทำเป็นหน้าเต็มอ่ะ
กินอะไรวะนะข้าวขาหมู
ข้าวอะไรวะเนี่ยเหมือนข้าวหมาอะไรอีกที่อ่ะ
แล้วก็กินเหมือนเพื่อนผมอะเวลากินอะ
เป็ดใช่ป่ะเพื่อนขาหมูขาหมู
พี่ตาทำเสียงเหมือนเพื่อนผมด้วยเวลากินนี่มันแบบ
พ่อมึงเปล่า
โทษพี่
เฮีย แดกโคตรไวอ่ะ
ที่ต่างประเทศมาโดนนิโกหรือยัง
โอ้ย หลายคนเลยป๊าป๊า
เดือน
ครับ
โอ้เป็นยอน <coughs> แท็กอะไรมา อ๋อนี่มันมีสาระหน่อยน้อง
บอสชักผมมา ก็ยังอยู่เหมือนเดิม ไม่ถึงโนไม่รู้ว่าเขาเป็นสำรองหรือว่าไม่สำรองอ่ะแต่โนไม่ได้มองเขาว่าเป็นของเล่นนะ แต่เขามองโนว่าเป็นของเล่นไง
ปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย ปะ ปะ ทารุณสัตว์ <laughs> ปะทารุณสัตว์ซะไอ้เหี้ยปัญญาอ่อน แพร่มอะไรอ่ะ
เอาเป็นว่า
อุ้ยหล่ออ่ะเฮ้ยใครอ่ะ เฮ้ยมันหล่อเกินไอคนเนี้ยลูกกำนันที่ไหนอ่ะเฮ้ย ผู้ใหญ่บ้านที่ไหนอ่ะ เฮียทรงผู้ใหญ่บ้านจัดเลย
เอาเป็นว่า
ไอ้เหี้ยหล่อจัด สัตว์เอ้ยเฮ้ยมึงเชื่อไหม วันนี้กูเกือบใส่เสื้อยืดบัตรไลเยียไปแล้วถ้ากูใส่ไปละโอ้น่าจะปัญญาอ่อนน่าดูอ่ะไอ้เหี้ยคนอื่นเขาแต่งตัวกันแบบเวอร์วังมากอ่ะ ใส่ซุงใส่สูทเต็มยศอ่ะ ดีนะกูไม่ใส่เสื้อยืดบัตรไลเยียไปเหี้ยเกือบซวย
ไงรักไว้ใสทำผมเจ็บหนักจัดร้องไห้แทบตายทำเป็นเหตุผลหลักๆเขียนบันทึกเก็บไว้ในประวัติศาสตร์ผมไม่อยากรักใครเพราะว่ากลัวอกหักน้ำตาที่มันหยดบนหน้าผมพยายามเช็ดไม่ให้มันหยดลงภาพรูปคู่เราที่จะเคยเป็นคนว่า
รู้ส่งอะไรมันอะ คือจะให้กูไปล่อเขา OC หรืออะไร